ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อ พระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม อบ น่ะเห็นไหมกบผมร้อง เวลาผมทำงานร้องทุกครั้งเลย เห็นไหมน่าจะโชคดี โอเคครับผมมาทำงานครับผมเดี๋ยวมาดูไม้ต้นนี้นะต้นขนาดนี้นะมีคุณพี่อยู่ที่หนองคายขอดูราคาต้นนี้นะครับผมแกล้งคุณพี่แล้วนะครับผมสอบไม้ต้นนี้นะครับผมเป็นเพชรบรรณาไม้ปักชำกิ่งนะต้นอ้วนๆสวยๆนะครับผม ก็ส่วนไม้เพาะเล็ดต้นนี้ แล้วก็ไม้เสียบต้นนี้คุณพ่อที่อยู่จังหวัดน่านนะครับผมจังหวัดน่านขอดูไว้นะครับผมก็ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูชวนชมผมมีนะครับผมที่ทักมาเมื่อคืนนะผมก็ลืมยังไม่ดูไลน์เนาะ ไลน์หายไปแล้วเด้อเดี๋ยวก็ทักมาใหม่ว่าต้นขนาดนี้นะเป็นไม้ เป็นชวนชม กิ่ง ปักชำนะครับผมเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะเดี๋ยวผมหาอะไรมานั่งก่อนผมปวดขา เมื่อคืนผมขอโทษด้วยยังไม่ตอบทางช่องพอดีผมไม่สบายเลยครับผม เจ็บหน้าอกมากก็เลย ไม่ได้ไปทำงานเลยขางานวันนี้ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะสำหรับไม้สีนะเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะว่าไม้ผมที่ผมไม่ปล่อยนะครับผมเพราะว่าหนอนลงนะครับผม จะมีหนอนลงไหนล่ะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม มือผมสั่นมากเลย เห็นไหมที่ผมขยายเห็นไหมที่เราดูเห็นนั่นแหละเห็นตัวหนอนเห็นไหมเห็นไหมตัวหนอน นะเห็นไหมตัวหนอนนี่แหละตัวหนอนกำลังไต่อยู่เป็นตัวสีน้ำตาลนะเห็นไหมครับผมเนี่ย เยอะมากนะลงที่สวนผมเนี่ยลงเยอะมากเลย แล้วก็ผมกำลังพ่นยากำลังจัดการเรื่องการฆ่าหนอนตัวนี้ เห็นไหมไต่เงียบๆเห็นไหมเยอะมากนี่แหละเป็นหนอนที่เจาะดอกที่ทำให้ชวนชม ดอกหงิกดอกงอดอกร่วงไปไม่บานให้ผมทำชวนชมไว้ เยอะแล้วก็ทำให้รู้สึกยังไงล่ะ เหนื่อยใจมากๆเลยครับผมที่ทำให้ชวนชมไม่มีดอกเพราะว่าเกิดจากหนอนตัวนี้เห็นไหม ทำไมกล้องไม่ยอมโฟกัสให้เลย เราพอรู้แล้วไหมเพราะว่าเวลาที่เราจะพ่นยาฆ่าหนอนตัวนี้นะครับผมเราต้องฆ่าตอนเช้ามืด และก็ตอนเย็นเขาจะออกมาตอนเช้ามืดและตอนเย็นเห็นไหมตอนเย็นเริ่มไต่ออกมานะ อันนี้ยาตัวนี้น่าจะไม่ได้ผลเพราะว่าผมพ่นไปแล้วนะ พ่นตอนเช้าก็พ่นตอนเย็นก็พ่นเห็นไหม ก็ยังไต่กันอยู่เห็นไหมนั่นแหละเห็นไหมตัวหนอนยังไต่กันดึบกันดึบเห็นไหม เห็นไหมครับผมอันนี้ชัดเจนนะ เราดูดีนะ แล้วมือผมทำไมสั่นจัง ต้องสองมือต้องสองมือนะ นั่นแหละนี่เป็นตัวขาวๆสีน้ำตาลนั่นแหละนี่คือตัวหนอนที่มาเจาะดอกชวนชมนะครับผมโอเคเรารู้แล้วเนาะพอแล้วผมจะถ่ายงานก่อนทำงานก่อน ก็ เพชรบรรณานะครับผม ผมจะให้ดูเกสรของเพชรบรรณานะนี่คือเอกลักษณ์ของเพชรบรรณา จากเกสรแลบแบบนี้นะโอเคนะเรารู้กันนะว่านี่คือเพชรบรรณาจะเป็นเกสรแบบนี้ อันนี้เป็นกิ่งตอนนะเป็นไม้กิ่งตอน ก็มีกิ่งปักชำนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูและเทียบให้ดูไม้ด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง หากท่านใดชอบนะอันนี้ไม้เห็นไหม อันนี้คือจะออกตัวจะแตกกิ่งแตกอะไรเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไม้จะแตกกิ่งแตกความได้เก่งมากนะพี่บรรณาเป็นไม้อมตะนะคุณพ่อคุณแม่คุณป้าพี่บรรณา ไม้แบบนี้ไม้เป็นไม้กิ่งปักชำเวลาออกดอกก็จะคล้ายกับเป็นกิ่งไม้ที่มีดอกนะมีดอกแล้วก็เหมือนกับซากุระจะมีความสวยงามในรูปแบบหนึ่งนะสำหรับไม้กิ่งปักชำ ขนาดนี้นะเทียบไม้ให้ดู ต้นขนาดนี้นะสองต้นนี้ต้องไปด้วยกันถึงจะคุ้มค่าส่งนะครับผมถ้าไปต้นเดียวจะไม่คุ้มค่าส่งนะ สองต้นนี้ ผมเอาในพิเศษก็แล้วกันสองต้นนี้ผมคิดที่480 บาทนะสำหรับคืนนี้ สองต้นนี้พร้อมส่ง480 บาทนะในราคาพิเศษก็แล้วกัน สำหรับไม้สองต้นนี้ส่วนไม้ต้นนี้ผมคิด260ก็แล้วกันอันนี้เป็นไม้เสียบนะ เป็นไม้เสียบจริง260 บาทนะ ใช้ต่อ F2 มาเสียบต่อสวยๆนะขนาดนี้นะต่อ รากข้างล่างก็เยอะนะสำหรับไม้ตอนี้เป็นไม้ห้าเสาเป็นเพชรบรรณาไม้เพาะเมล็ดนะครับผมอันนี้เป็นไม้ห้าเสา ตัวนี้ไปที่400 บาทนะครับผมคุณพ่อคุณแม่นะครับผม400 บาท ก็มาประมาณนี้นะก็มานานไม่ได้นะก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่สุดขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณจริงๆเลย ก็คุณพี่ที่หนองคายนะครับผมตัวนี้นะ ถ้าโอเคก็จะได้ส่งให้นะครับผมตัวนี้นะ ก็ได้ส่งให้อันนี้ไม้ บวบสวยๆนะตัวนี้ผมส่งไม้ชุดนี้ผมส่งไปภาคเหนือ หมดนะเหลือชุดที่สุดท้ายนะตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ก็คุณพ่อที่จังหวัดน่านนะดูขอดูไว้นะครับผมอันนี้สวยนะคุณพ่อตัวนี้ โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมคืนนี้อาจจะตอบช้า <laughs> ก็ขอโทษด้วยเพิ่งฟื้นจากอาการป่วยก็ไม่หนักเท่าไหร่กินยาก็ไปซื้อยามากินอีกแล้วครับผมก็เลยขาดงาน <laughs> ที่ไม่ไปทำงาน ก็พวกนี้ต้องไปทำงานนะขาดงานบ่อยไม่ได้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาขอบคุณทุกท่านคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ